สักสี่สิบห้าไปแล้วนะ อุ๊ยเสียงเท่าไหร่เนี่ย <laughs> หรือว่าเราเราจะพูดเสียงทางไลฟ์ดีนะ ว้าวไม่เคยไม่เคยพูดเสียงนี้เลยอ่ะ อืม
คบเป็นฉ่ำเหมือนเหรอ
แชมพูตั้งเสียงยังไงนะ ไม่ได้เสียงอย่างนี้ ไม่ได้เสียงอย่างนั้นสักหน่อย
ติ้งอยู่ขอแบบนี้ทำเสียงคะนิ้ง <laughs> ถ้าคือถ้าตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเสียงคะนิ้งแบบ จำเสียงคะนิ้งเวลาไลฟ์ไม่ได้แต่ถ้าเมื่อก่อนแบบเวลาคุยกันเนี้ยก็จะแบบ แชมพูกำหมัดแล้ว คบเป็นพี่มิง เมื่อตอนนี้คบเป็นคะนิ้งอยู่ รอบหน้าขอเสียงอย่างนี้ในกิตติ้งเสียงอย่างนี้เหรอคะ <coughs> ถ้าเสียงพี่มิงเหรอ
ไม่เอาไม่ได้ งงงิง เออเสียงแบบว่าเสียงเล็กๆแล้วก็ มีลมเยอะๆแล้วก็ แล้วก็ ยาวๆ อยากให้รู้ว่าคิดถึงเสมอนะครับมาไลฟ์บ่อยๆนะครับได้เลยค่ะ
เหมือนไหมพี่มิง
เอาใหม่ดิ
<laughs> ไม่เหมือนเนาะ
พี่มิงชอบลากเสียงใช่เป็นคนมีเมตตา ใช่แล้วเป็นคน
ดูว่าเรานิทาน
<laughs>
ไม่ใช่อ่ะ
เสียงมะงิ้งเหมือนทาแป้งเย็นไว้ทั่วตัว
เสียงมิว เสียงมิวยากมากเลยอ่ะเสียงมิวเหมือนเด็กอ่ะ
พี่เหมย จะลงไปข้างล่างไหม ไปกินข้าวด้วยกันไหม
พูดแบบพี่เจิ้น
ฮัลโหล
ไม่ได้มันแหลมไป
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
คอไม่ไหวแล้วคอแห้งมาก <coughs> ขำเหนื่อยแล้วอ่ะหนูก็คอแห้งไม่ไหวแล้ว เขาเป็นนิชานิชาจะแบบ ไม่ค่อยพูดเน้นการใช้สายตา แบบเหรอ จริง แบบ จะมองอะ <laughs> จะเป็นการมองนิชา ไอ้ยะ คนรู้ใจกันนะ
เหมยกินเคฟไหมซื้อมา ซื้อมาฝาก
นึกว่าจริง โคนี่ดีกว่าหนังจีนอ่ะ เหมยชอบพูดอ่ะ
ไม่เอาหรอก
เห็นไหม
คือมันพูดแล้วมันไม่เจ็บคอดีอ่ะ ใช่มันมันไม่เจ็บคอแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกำลังดูหนังอยู่ใช่มันมันเหมือนตัวเองน่ะ ใช่ใช่ ราชินให้นิน
เอ๊ะ ไม่ได้พอเหอะเจ็บคอละ หนังจีนหนังจีนโอเค ก็ตอนนี้สี่สิบห้าแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสามสิบสี่นาทีแล้ว ก็ อยากให้ทุกคนไปอาบน้ำนอนกันดีกว่านะคะ นอนดึกเอ่อไม่ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพหรอกนะ นอนได้ก่อนห้าทุ่มเนี่ยจะดีมากเลย ใครที่เป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ย จะได้สูงด้วยนะคะ ใช่ ใช่ บอกตัวเองด้วย <laughs> เสียงเหมือนซิริ ซิริเหรอ ซิริจะต้องแบบมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ ฉัน ฉัน ฉันอะไรดีอะ <laughs> ฉันไม่เข้าใจที่คุณพูด แต่เอาเป็นว่าฉันเข้าใจแล้วกันนะ โอเค เรากลับมาเป็น นางเอกจีนกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวสักสี่สิบเจ็ดเป๊ะๆแล้วกันนะ อีกสี่สิบวินาที ไม่ อีกยี่สิบวินาที เหมยก็จะไปล้างหน้าอาบน้ำนอนแล้วนะคะ จะว่าไปเหมยก็มีแววเป็นนักพากย์เสียงได้นะ ถ้าเป็นนักพากย์เสียงใช่ไหม จะต้องแบบได้หลายเสียง แต่ว่า ยังไม่เคยลองเสียงอื่นนะ <coughs>